ไม่ เมื่อไหร่ Blox Fruits จะอัปเดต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  อัปเดต อัปเดต เมื่อไหร่ Blox Fruits จะอัปเดตครับ บอกผมทีเมื่อไหร่ Blox Fruits จะอัปเดต ไม่เล่นแล้วนะ ไม่เล่นแล้ว โอ้โอ้โอ้อย่าแหลกอย่าแหลก ไม่เล่นแล้วนะ Blox Fruits ไม่อัปเดต ราคาหวยดูแล้วกัน ถ้าผลบาร์กี้ขาย คือผมจะแกล้งไปตบเพื่อนตัวเอง นะทุกคน เจอกันใน map ครับ ไม่ต้องเล่นละแบบนี้ เข้าเซิร์ฟใหม่ก็ได้ เข้าเซิร์ฟใหม่ก็ได้ โอ้เซิร์ฟเพื่อนอยู่เต็มครับ จุดเซิร์ฟที่เพื่อนอยู่ก็เต็ม โอ้อะไรก็ไม่รู้ Blox Fruits เกมไม่ดี แต่ก็ดีอยู่ไง ผมก็ชอบเล่น แต่ผมก็ชอบเล่น Blox Fruits อยู่ดี สนุกครับทุกคนคือ ตบก่อน คือ Blox Fruits คือมันหนุกยังไงมันก็หนุก คือไม่ใช่ว่าผมไม่ทำคลิปแล้วทุกคน ผมทำไปเรื่อยๆ เพราะว่า Blox Fruits มันหนุก ผลช็อปจงขาย ผลช็อป ผลช็อปจงขาย ขอให้ผลช็อปขาย จะเออจะเออ อืม ขอให้ผลช็อปขาย นะครับ ผลช็อปให้ขายหน่อย ผลช็อปไม่ขาย มา นี่เลยผลช็อปไม่ขาย ไม่ผลจะไป จริงๆ ผลช็อปไม่ขายใช่ไหม ได้ ได้เลย ผลช็อปไม่ขาย เห็นว่ามันโกงดีนะทุกคน ในดันมันดีมาก ไม่เป็นไรไม่ได้อัพสายผล ในดันคือดี ผลดี ผลดี ผลดีสุดจัด วิ ผลน้ำ ผลน้ำมันกิ้งบนน้ำได้ ได้ข่าวมา กิ้งบนฟ้าได้ไหมอะ โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย เดี๋ยวว่าผ่านอยู่ แต่ไม่ได้ไม่ไกลอะ โอ้แหลกแหลกแหลก คลิปนี้ไม่เกินเจ็ดนาที อืมอืมอืมก็ไม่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 โอ้ยโรงงาน ไปถ่ายคลิปตีโรงงานแล้ว ผมเล่นฝั่งมารีนนะครับทุกคน นี่ผมเล่นฝั่งมารีนขอฆ่าฆ่าตัวนี้จ้ะ สวย สวยสวยสวยมันจะฆ่าผมละ เคพีพีปิดพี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 ปิดแล้ว สวย แล้วผมก็ได้ตีโรงงานแบบสบายใจไม่ได้ผล ชัวร์ ไม่ไม่เอาผลก็ได้ไม่เป็นไร จะเป็น เอาเอาแต่เงินก็พอ โรงงานใช้หมัดตีครับอีโชคดีได้ได้ตีโรงงานเฉย อัดคลิปก็ต้องแบบนี้แหละมีดวง โอ้ไม่ไม่ไม่แหลก เจอกันตอนตีโรงงานเสร็จนะครับ เออเจอกันเจอกันตอนตีโรงงานเสร็จครับ ไม่ได้อะไรเลย มันก็ผลบอมเอามาเนี่ยขอขอขอ ขอขอขอผลบอมก็ผลบอมอะขอหน่อย ขอ ขอใช้ผลหนามไม่ได้ขอหน่อย โอ้แค่ผลบอมก็งกขนาดนี้ ขอขอขอ จะกินจะกินจะกินขอขอขอ เออช่วยวางหน่อยช่วยวางหน่อย เฮ้ยจะกินไง เอามาเอามาเอามา เอามาเอามา โอเค การกินผลสุดอีพิก โอเค ได้ผลบอมเรียบร้อยแล้ว กินให้ดูเลยว่าคลิปนี้ผมจะกินผลบอมให้ดูนะครับทุกคน เอาจริงๆกินผลบอมจริงๆนี่แลกอย่าอย่าแลกอย่าแลกกำลังถ่ายคลิปอยู่ ขอร้องช่วยอย่าแลกหน่อย กินละกินละกินละทุกคน เอ้ยผลหนามมาตอนไหน ไม่เอา จะกินผลบอมจะกินผลบอม จะกินผลบอมจะกินผลบอมผลบอมดีกว่าผลหนามผลบอมดีกว่าผลหนาม เลยกินให้ดูเลยกินให้ดูเลย <laughs> ต้องไปฟาร์มใหม่อีก สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเสียงก็เยอะจังเลยนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ไม่ได้หรอกมีผลถาวรมั้งนะ มีผลถาวรหรือเปล่า ดูกันมีผลถาวรไหม มาซื้อสิบเจ็ด บัฟบัฟบัฟสิบเจ็ด อืม เป็นไปไม่ได้ เฮ้ยมันฟินิกซ์ไรไม่เอาหรอก ไม่ผมไม่มีผมไม่มีวนาวอน ครับพี่นะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอไปฟาร์มผลก่อนนะครับบ๊ายบาย